สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บิลลี่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ดีใจมากครับ เราก็อยู่ที่ร้าน Specialist Cardio นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่บิลลี่โอแกนนะครับ ศิลปินยุค เก้าสิบ นะครับนำรถคู่ใจนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ เล่นคอนเสิร์ตนะครับ ก็มาติดลำโพง ESB นะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพง ESB รุ่นซีรีส์พันนะครับนำเข้าจากอิตาลีนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ เสริมภาคขยายครับ แอมป์ ดี เอส พี ZAPCO นำเข้าจากอเมริกานะครับ หลังจากติดตั้งแล้วอันนี้เราสำคัญครับ ต้องขอสอบถามสัมภาษณ์พี่บิลลี่ดีกว่าครับว่าเสียงที่ได้ยินเป็นยังไงบ้างครับ
มันต่างกันเห็นได้ชัดเลยครับ ตอนมาเนี่ยผมใช้ลำโพงที่
ครับ
ธรรมดา
ครับ
นะครับ ธรรมดาไม่ได้แบบว่าเป็นลำโพงที่หรูหราอะไรมาก นะครับ แล้วก็ใช้ระบบ preamp ที่จะปรับเซตย่านกลางแหลมต่างๆนะครับ
อ๋อ ปรับ volume อ่าครับ preamp
preamp
ครับ
แต่วันนี้พอมาเปลี่ยนเป็น ESB Audio ลำโพงของอิตาลี คือรู้สึกเลยว่าลำโพงตัวนี้มันให้ หนึ่งมันมีความความนุ่มของเสียง
ครับ
นะฮะ เสียงมันจะไม่ไม่ไม่กระด้างไม่ได้คมจี๊ดบาดหู
ครับ
แต่ว่ามันมีความนุ่ม นะฮะแล้วก็ให้
อืมครับ
range ของเอ่อมิติเสียงในระดับที่ ลัดหลั่นกันลงไปอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งแตกต่างจากลำโพงที่ผมเคยฟังโดยทั่วไป
ครับ
นะครับ ใกล้ๆคุณภาพห้องอัดเลยแหละ
โอ้ ดีเลยครับ
นะครับแล้วก็พอมาติดแอมของ ZAPCO ดี เอส พี App อ่า ZAPCO ตัวนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ลำอ่าแอม amplifier ตัวนี้เนี่ยมันปกติแอมโดยทั่วๆไปเนี่ยคนจะบอกว่าอยู่ที่ความดัง
ครับ
คนที่ฟังโดยทั่วๆไป แต่จริงๆแล้วผมคิดว่าแอมของ ZAPCO เนี่ยนะครับ มันให้ภาคขยายที่ ไม่แตกนะฮะไม่แตกแล้วก็ drive เอ่อกำพูดขอขอพูดว่ากำลังขับให้ขับ power เสียงออกมาในในมาตรฐานที่เขาอัดมาจริงๆ
ครับ
คือถ้าบางทีเราใช้แอมทั่วๆไปที่แบบพูดง่ายๆในเมืองไทยแอมจีนหรือแอมอะไรทั่วไปเนี่ย
ครับ
มันขับให้มันดังก็จริงนะครับแต่มันมันเป็นการภาคขยายที่ไม่ได้มาจากเนื้อเสียงโดยตรงมันก็จะดังแต่มันแข็ง
เหมือนมิติเสียงดีกว่า
ฮะมันไม่
ครับ
มันมันขับมากเกินไปอันนี้ไม่ต้องเปิดดังมาก
เบาๆก็เพราะ
อ่ามันออกครบทุกทุกย่านเสียงมันเป็นความแตกต่างจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าของ ZAPCO เนี่ยมีมีมีระดับแล้วก็ให้ให้มิติเสียงที่ผมทึ่งมาก
โอ้โห ต้องขอขอบคุณพี่บิลลี่มากๆนะครับ
ครับ
ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน Specialist Cardio นะครับ แล้วพี่บิลลี่ฝากอะไรไว้สักนิดนึงไหมครับ ร้าน Specialist ครับ
ผมคิดว่าเป็นร้านที่หนึ่งไม่ไกลครับพอดีบ้านผมอยู่แถวใกล้ๆนี้ครับมาที่รามอินทราเนี่ยนะครับหาไม่ยากร้านนี้บรรยากาศสงบเงียบแล้วก็เจ้าของอยู่เองตลอดเลยไม่ยอมไปไหนเลยวันนี้คอยอยู่ดูแลให้ต้องขอบคุณคุณก๊อฟมากนะครับวันนี้สละเวลาดูแลลูกค้าขนาดผมไม่ได้ไม่ได้เป็นรถเบนซ์รถอะไรนะยังดูแลขนาดนี้นะ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ ดูแลกันครับ
ครับก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับร้านนี้ไม่ผิดหวังแล้วก็ช่างเครื่องเสียงเขาก็ใช้เวลานานในการที่จะ
ครับผม ครับ
ที่จะทำนะฮะ
แต่ที่สำคัญคือช่างต้องมีประสบการณ์ครับ
เขาเน้นมากครับเขาเขาเขามาเช็คระบบเสียงให้ผมทั้งหมดวันนี้ก็ดีใจประทับใจมากครับ
ครับ ครับ
กับบริการของ Specialist
ครับ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ